ให้เชิญชมทุกท่านนะครับก็มาเยี่ยมชมบูธ Peugeot นะครับในงาน Motor Show ครั้งนี้เนี่ยเรามีตัว Expert รถตู้อเนกประสงค์ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับแนะนำสำหรับท่านลูกค้าที่สนใจจะหารถครอบครัวรถอเนกประสงค์นะครับสมรรถนะยุโรปแต่ราคาที่คุณสัมผัสได้นะครับในงานนี้เราเปิดตัวด้วยราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับกับสมรรถนะของตัวรถเนี่ยเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน นะครับเกียร์ ห้าสปีด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ อยากจะแนะนำดูจากการดีไซน์นะครับ ครับในเบื้องต้นให้ดูว่าดีไซน์ของเราเนี่ยคือสไตล์ Peugeot นะครับจะอยู่ในใน การดีไซน์ของ Peugeot ในทุกรุ่นเนี่ยจากไฟหน้าจากกระจังหน้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะอยู่ในคอนเซ็ปต์ของเราครับอันนี้อยากให้ทุกท่านเข้ามาดูในเรื่องของภายใน Peugeot Expert นะครับจะเป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับที่จะมีประตูสไลด์ สองด้านนะครับขึ้นลงได้สองทางนะครับเบาะสามแถวสามารถเลื่อนสไลด์หน้าได้ หน้าและหลังได้ตามความต้องการนะครับของแต่ละของแต่ละท่าน ครับช่วงล่างเนี่ยตัวรถเนี่ย แน่นอนครับ Peugeot นะครับความปลอดภัยนะครับหนึบการเกาะถนน นะครับการขับด้วยความที่รู้สึกมั่นคงนะครับอันนี้คือคือเทคโนโลยีของ Peugeot ที่ที่ทุกคนต้องลองสัมผัสสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Peugeot อยู่แล้วเคยใช้จะรู้อยู่แล้วครับว่า Peugeot เป็นยังไงนะครับอยากให้เข้ามา เยี่ยมชมในบูธ Peugeot ในงานครั้งนี้นะครับจะได้มาดูว่า Peugeot Expert ตัวเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
Half of my heart's got a right mind to tell you that I can't keep loving you, can't keep loving you.
อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมแนะนำว่าเป็นตัวที่เราขาย จำหน่ายกันมาประมาณเกือบหนึ่งปีนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ทำยอดขาย ได้พอสมควรสำหรับแบรนด์ Peugeot ในปีที่ผ่านมานะครับสำหรับ Peugeot สี่ศูนย์แปดครับ Peugeot สี่ศูนย์แปดเนี่ยเรามีอยู่สองรุ่นนะครับ คือรุ่นที่ท่านเห็นสีขาวนี่ก็จะเป็นรุ่น หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เทอร์โบนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้านะครับและอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะครับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับตัวนี้เนี่ยราคารถนะครับตอนนี้ เอ่อเราเป็นราคาที่เคยแนะนำกันมาณปัจจุบันตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับตัวเทอร์โบ นะครับแล้วก็ตัวเครื่อง สองพัน นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับสังเกตไหมครับว่าจะเป็นรถยุโรปที่ราคา ญี่ปุ่นก็ว่าได้นะครับท่านใดที่ยังตัดสินใจในเรื่องของหารถอยู่นะครับจะว่าจะเป็นรถเก๋ง ไซส์ C segment หรือจะเป็นรถครอบครัวนะครับอยากเรียนนำเสนอรถ Peugeot ของเรานะครับว่าให้เป็นเป็นทางเลือกนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านทุกท่านได้ลองใช้ได้ลองสัมผัสดูแล้ว ไม่ผิดหวัง อ่างั้นนี้มันมาเรื่องของโปรโมชั่นนะครับสำหรับ สี่ศูนย์แปด เอาเป็นว่าทุกรุ่นด้วยกันนะครับในงานนี้เรามีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับฟรีให้หนึ่งปีแล้วก็ เราจะมี souvenir เล็กๆให้ก็จะเป็นตุ๊กตา Peugeot นะครับ import มาจากนอกให้หนึ่งคู่ครับยังไงเดี๋ยวจะไปให้ดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงส่วนเงื่อนไขด้านอื่นดอกเบี้ยพิเศษนะครับของแถมส่วนลดต่างๆเนี่ยเรียนเชิญเข้ามาที่บูธครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายจะจัดสรรให้ตามความต้องการของทุกท่านนะครับ
Shotgun a wedding to a bride with a paper ring.